คลิปนี้เป็นคลิปที่ฉันเดินทางมาฮอดกรุงเทพแล้วจ้ะหญิง ออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสองฮอดกรุงเทพประมาณเที่ยงคืนเนาะจ้ะ เมื่อยล้ากับการเดินทางแต่ว่าคุ้มค่าจ้ะหญิง เมือบ้านยามฝน ได้ของอยากของกินมาหลายหลายจ้ะพี่น้อง ฮอดหอพักเฮาแล้วฝนก็ตกรินย้อยๆก็คิดฮอดบ้านเด้บัดนี้หญิงเอ้ย พากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำกับหญิงเปิ้นเนาะจ้ะ อ้ายชัยเวงลุกไปเฮ็ดงานแต่เช้าพู้นหญิง มื้อนี้ก็เลยพากันนึ่งข้าว ฉันได้หมกปลาลูกคอกมาแต่บ้านเนาะค่ะ ก็สิเอามาอุ่นกินคั่วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง ได้หมากค้อมานำ เขาเจ้าเอามาขายตอนที่ฉันแวะไปเล่นอยู่บ้านอ้ายชัยเวงเนาะจ้ะ เขาเจ้าเอามาขายหญิงเอ้ย ถุงบักใหญ่ประมาณสอง สาม สี่ ห้าโลพู้นล่ะเด้อ กะปริมาณเบิ่งหั้น เขาเจ้าขายถุงละห้าสิบบาทหญิง ฉันโลดเอามากินเบิ่งหญิงเอ้ย ฮอดอยากกลับไปซื้ออีก แซ่บแซ่บ หมากค้อเป็นหมากค้อหวานเนาะจ้ะ พอแต่ได้ซิมเบิ่งหญิงแซ่บหลายกินกับพริกน้ำปลาเนาะค่ะ ฉันก็เลยโทรกลับไปบอกแม่นะคะ ว่าถ้าเพิ่นมาขายอีกซื้อฝากส่งลงมากรุงเทพให้อีกแหน่เด้อแม่ซั้นดอก บอกเพิ่นว่าแซ่บหลายหมากค้อมันบ่ส้ม หญิงเปิ้นก็ก้อยเนื้อท่าฉันตั้งแต่มื้อคืนนี้หญิง ขั่วก้อยไว้เนาะจ้ะ ฉันก็สิมาเผาหมากลิ้นไหม้กินกับขั่วก้อย แล้วก็สิเอาหมกปลาลูกคอกมาอุ่นกินนำเนาะจ้ะ ระหว่างรอหวดข้าวสุกอยู่หั่น ฉันก็ปอกหมากค้อแช่พริกเกลือไว้หญิงเอ้ย ตายบาดไปกินหมากค้อแซ่บหลาย หมากค้อหวานเนาะจ้ะพี่น้อง โชคดีมากนะคะ บางต้นมันสิส้มเนาะจ้ะหญิง อุ่นกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง มามามากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้ะ มื้อนี้มีหมกปลาลูกคอกนะคะ แล้วก็ขั่วก้อยเนื้อเนาะจ้ะหญิง แล้วก็กินกับเผาหมากลิ้นไหม้จ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวบัดที่นี่ แล้วก็ได้หน่อไม้ที่อีแม่ต้มไว้นะคะ เราอัดใส่กล่องโฟมมาให้หญิงเอ้ย เข้ากันเข้ากันกับขั่วก้อยนะคะ มาจ้ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ก็ตั้งแต่กลับบ้านไปเนาะจ้ะพี่น้อง ลงคลิปไปฟ้าสางที่สกลนครนะจ้ะหญิง ฮอดสกลประมาณหกโมงเช้าซุมสันรถจอดซื้อเนื้อเนาะจ้ะ ก็เลยถ่ายลงซื้อเนื้อแล้วก็ไปก้อยกินไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนไอ้ชัยเวงเนาะจ้ะหญิงเอ้ย คนเบิ่งหลายหลายคนเบิ่งสามแสนสี่แสน ขอบคุณทุกๆคนหลายๆเด้อค่ะสำหรับการติดตามรับชมการกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดก็มีแต่มาคอมเมนต์อยู่บ้านใดอยู่อำเภอใดเนาะจ้ะ คิดฮอดอยากกลับบ้าน บางคนเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสเมือเทศกาลวันแม่เนาะค่ะ ได้เห็นบรรยากาศได้เห็นภาพบ้านเฮาทุ่งนาเขียวๆกับบรรยากาศฝนตกบ้านเฮาปลาลงตอกลงตรงจังสีนะหญิง มีแต่คนมาคอมเมนต์คิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านแบบนั้นแบบนี้ ฉันนี่ดีใจหลายหลายนะคะ ขอบคุณสำหรับการตอบรับการกดไลค์กดแชร์ของพี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจที่ดีอีหลีค่ะพี่น้องสำหรับคนเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เราได้รับการตอบรับแบบนี้หญิงขอบคุณทุกคนหลายๆจากใจจริงสำหรับการกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ ฉันก็ดีใจนะหญิงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งได้ถ่ายทอดแบบวิถีชีวิตบ้านๆให้คนอยู่กรุงเทพได้เห็นแล้วคิดฮอดบ้านหั้นนะค่ะก็มีความสุขเนาะค่ะ มีความสุขที่ได้เห็นคนดูมีความสุข มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคนมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ ขอบคุณทุกๆคนหลายๆเด้อค่ะสำหรับการติดตามรับชมการกดไลค์กดแชร์ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า